เฮ้ยเรา ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเราเอง
มันได้มาจากตรงไหนอะทำไมถึงแบบอยู่ๆอยู่ๆถึงมีความคิดว่า
ค่ะ มันได้มาจาก
เอ้ย
จริง ๆ เอ่อ หลายคนค่ะ คือแบบทั้งพี่ ๆ ในวงการ ทั้ง เอ่อ คนที่เป็นแบบ idol ของเรา หรือว่า เอ่อ สิ่งที่เราเคยเห็นแบบ คนหลาย ๆ คนแชร์มุมมองตัวเองผ่าน ผ่านเรื่องราวต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า พอเราดูแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย จริงด้วย อะไรอย่างเงี้ย แบบ เพราะว่าหนูเองเคยผ่านเรื่องราวตอนแบบเข้าวงการมา แล้วก็มีคนแบบเขาอาจจะยังไม่ได้รู ไม่ได้รู้จักเรา เขาก็อาจจะพูดไปต่าง ๆ นานา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วแบบเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วเรา แล้วเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็มันคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าไม่งั้นคงไม่ได้มีณิชาในวันนี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าฟังแต่เสียงคนอื่น แล้วก็เศร้าน้อยใจ แล้วก็หยุดทำมันไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
การที่หลาย ๆ คนอาจจะเห็นเราเป็น เป็นตัว เป็นตัวอย่าง เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิต
ค่ะ
ในการ ใน ในความคิดของเรา อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราต้องอยู่ในกรอบมากขึ้นไหมณิชา
อืม ในกรอบไหม สำหรับหนูไม่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดที่แบบว่า เอ่อ คนมองว่าเราเป็น idol หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้รู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึก appreciate ด้วยซ้ำที่ ที่เขาเห็น พาร์ต นี้ของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหมือนภาพจำภาพจำเราตอนนี้คือเป็นสาว strong หรือว่าอะไรจริง ๆ เราแบบ strong
ต้อง สตรอง อย่างงั้น
strong ไหม
เออหรือต้อง strong หรือ
ต้องสตรอง อย่างงั้น
หนูก็ strong มาตลอดนะ
อ่า
ตอนนี้คือ strong ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ ก็ strong มาตลอดค่ะ คือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อะฮะ
เอ่อ มี เขาเรียกว่าอะไร self esteem อะค่ะ ที่ ที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้ว แล้ว space ตรงไหนคือพื้นที่ของเรา แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไหน คือไม่เคยแบบไม่ใช้ชีวิต เพราะ เพราะต้องมาทำงานในวงการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอยากไปเที่ยวไหนก็ไป อยาก explore อะไรก็ทำ อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า หนูก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าลองผิดลองถูกได้ แบบอาจจะขลุกขลัก บ้าง แบบ แต่เราก็เรียนรู้มันน่ะค่ะ แล้วก็อันนี้มันก็คือแบบชีวิต ชีวิตเฉยๆ
อย่างล่าสุดก็คือมีคนเอาเรื่องของเราไปพูดต่างๆนานาพี่ว่าหนูคงเห็นข่าวบ้างแล้วแหละอะไรเงี้ย
อา
มี
ค่ะ
มีอะไรจะบอกไหมว่า เออ
หลาย
คนเข้าใจผิดหรือเขาเข้าใจถูกยังไง
<unintelligible>
เอาจริง ๆ ไม่ได้ดูมากด้วยค่ะว่าใครพูดอะไร
อา
มัน มันเยอะอะค่ะ
อ่ะโอเคงั้นพี่พี่เขา
อางั้นถถามตรง ๆ ไหมอา
เออ
ได้ค่ะ
เออหลายคนคลางแคลงใจว่า
อืม
อะ สุดท้ายณิชาจะตัดสินใจยังไง
โอ้
คนเขาบอกว่าแบบ
คืนดี
เออ return อะไรเงี้ย
กลับมา จะกลับมา return
โอเคค่ะ หนูก็จะตอบคำเดิมว่า เอ่อ หนู move on แล้วอยู่คนเดียว แล้วก็แฮปปีดีค่ะเพราะว่าหนูยังไม่เคยออกมาพูดอย่างอื่นเลย
อา
แต่ว่าคนอาจจะเดาไปก็เข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้ แต่ว่า เอ่อ ถ้าหนูมีสิทธิ์ที่จะพูด หนูก็จะพูดเหมือนเดิมค่ะ อืม
คือคอมเมนต์ต่างๆพอมันเข้ามาอะไรเงี้ยมันเป็นกระทบกับเราไหม
จ้ะ
เพราะบางคนเขาก็
เอ๊ะ
เออ เอ๊ะยังไงแล้วเขาก็โจมตีเราอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันจะมีเอ๊ะอยู่เหมือนว่าคิดว่าเราอาจจะพูดไม่ชัดเจน
เอ่อ
อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคลียร์ อะไรอย่างเงี้ย
<gasps> ไม่ชัดเหรอคะ
ไม่ทันละ
<chuckles> อาจจะเออ
เออหมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะแบบโจมตีจาก
<laughs> คะ
เออ
โจมตีเราแบบมีคอมเมนต์มาโจมตีเราแบบ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็แล้วแต่เขา
จากสถานการณ์อืม
หนูก็พูดตามความจริงของหนูหนูพูดใน
อืม
พาร์ต ที่ ที่หนูพูดไปแล้วอะ แต่ว่าถ้าอยากจะคิดหรือว่าจินตนาการ
อา
หรือว่าอะไรในแบบของตัวเอง ก็หนูคงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ค่ะ หนูก็ จริง ๆ มันก็ มันคงห้ามอะไรไม่ได้ <chuckles>
มันกระทบความ มันมันกระทบความรู้สึกไหมอะ
มันเออมันก็ความรู้สึกเราไหมเออ
เพราะว่าอย่างที่ณิชาบอกว่าเรารู้แหละว่าตัวเราเป็นยังไง
อืม
แล้วคนอื่นไม่รู้ แต่ว่าไอ้การที่คนอื่นเขาไม่รู้อะ
เขาก็จะสามารถตีความไปได้หลายรูปแบบ
เขาก็เออ
ก็ เอ่อ กระทบความรู้สึกไหม เอาจริง ๆ ก็เป็นมนุษย์ก็มีบ้างที่รู้สึกว่า
อืม
What เกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบยังไม่ทันทำอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ แต่ก็รู้สึกว่าก็ เอ่อ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ว่า เขาจะคิดยังไงกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ณวันนี้เราก็ว่าเราชัดเจนมากแล้ว
หนูก็ชัดเจน
เฉย ๆ Move on และอยู่คนเดียว
เออ ค่ะ หนูมันไม่ชัดเจนเหรอคะ
อะฮะ <laughs>
คือหนูก็ว่า
ก็อยากบอกบอกทุกคนด้วยว่า
ทุกคนไหม
ค่ะ หนูแบบ แบบไม่ต้องเป็นห่วง แบบหนู move on แล้ว แล้วหนูก็ เอ่อ มีชีวิตการทำงาน ล่าสุดก็เพิ่งไป Cannes มา อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสที่ดีมาก
เออ
ๆ เลยที่ได้ไปที่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับ Royal ก็ หนูก็โฟกัสกับชีวิต พาร์ต อื่น ๆ นะคะ ชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ เอ่อ พาร์ต ความรักอย่างเดียว เรายังมีอีกหลายอย่างมากเลย ทั้งแบบเพื่อน ความรักดี ๆ จากคนรอบตัว หรือแม้กระทั่งแบบงานดี ๆ อะค่ะ แบบมันดีจะตายแบบใช่
พาร์ตความรักจะ พาร์ต ความรักนี่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาได้ยังครับ?
ยังไม่น่าจะ ค่ะ <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่ง คือ
ตอนนี้มันกี่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม เราก็ค่อนข้างอยู่กับตัวเองได้ดีค่ะ อยู่กับตัวเองได้ดี แล้วก็รู้ว่าในแต่ละวันเราโฟกัสอะไร เราทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ หนูก็เห็นคุณค่าของงานทุกงานที่หนูได้ทำนะคะ มันก็ มัน มันมีความหมายอะค่ะ ใช่
ขอขอขอวิธี move on หน่อยได้ไหมอ่ะเขาอยากอยาก strong แบบณิชาต้องทำยังไงบ้าง
เออ หนูเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแต่ทุกคนก็จะมี
เออ
เวย์ ของตัวเองไม่เหมือนกันน่ะค่ะ
เออ
เป็นเพราะเรารักตัวเองมากพอไหมคะ
ใช่
กับการที่เรากล้าที่จะเดินไปข้างหน้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูก็รักตัวเองมาตลอดค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ พาร์ต เดียวอะค่ะ มันมีอย่างอื่นให้ ให้ ให้เราให้คุณค่า แล้วก็โฟกัสอีกเยอะเลยแบบ อืม
แต่คนเขาก็จะบอกว่าแบบณิชาตอนนี้ก็คือ lucky in game แต่ไม่ lucky in love หนูจะรับได้ เหรอ
It's okay ค่ะ ชีวิตมันก็คงไม่ perfect ได้ทุกเรื่อง
เอ๊
<laughs> แต่เราแต่เรา
ย
appreciate ไงคะแบบ
แน่แล้วพอแล้ว
จะพูดเรื่องความรักรอบตัวหนูมีความรักดีๆเยอะมากๆค่ะ
อ่ะ
การที่
อืม
งั้นพี่ขอ
เรายังไม่ไม่ไม่ได้มีความรักมองว่ามันเป็นการที่เราบกพร่องหรือว่าไม่ perfect ไหมอะณิชา
No No นะคะ ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่
อ่า
ใช่ไหม คือความรักไม่ได้เป็นตัวตัดสิน แล้วชีวิตเราก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครค่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา
อ่า
อืม
รักมีหลายรูปแบบไหมคะ
หลายรูปแบบค่ะ
อ่า
แต่ก็ไม่ถึงกับปิด
รักเพื่อน
<laughs> คำถามนี้คืออะไร <laughs> อ
รักตัวเองคนรอบข้างรัก๋เราเราไม่จำเป็นจะต้องมีใค่ร
อ ใช ไม่คือ คือจริงๆแล้วพื้น พื้นฐานของคนทุกคนแล้วการที่เติมตัวเองได้เต็มมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ที่เราไม่ต้องไปแบบแปะชีวิตหรือความรู้สึกไว้กับใครอะค่ะ มันก็หนูว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะ เพราะว่าเราทุกคนคู่ควรนะคะใช่ <laughs>
อ่า ในวันที่เราเหนื่อยๆท้อๆรู้สึกว่าต้องการกำลังกำลังใจอะไรแบบนี้
ค่ะ
ต้องเอามาจากสิ่งอะไรอ่ะณิชา
ก็ว่าจริงๆก็มาจากตัวเองส่วนหนึ่ง แบบว่าเราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญมากๆก็คือเพื่อนๆรอบตัว ครอบครัว คนรอบ วาย ค่ะ เอ่อ คนรอบข้างค่ะ
ไม่ใช่
ที่ ที่ทุกคนก็แบบ หนู หนูมี เอ่อ คนรอบตัวที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ทุกคนที่รักหัวใจของหนูเยอะมากๆ แล้วหนูก็ appreciate กับความรู้สึกนั้นที่ทุกคนส่งมาให้ด้วย
แสดงว่าทุกคนส่งพลังบวกให้ณิชากันหมดเลยรอบตัว
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือแบบเพื่อนๆทุกคนคือห่วงเรามากขึ้นไหม
เออไม่ค่ะ <laughs> คือทุกคนค่อนข้างแบบรู้ว่า ว่าหนูเป็นแบบชิลๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงค่ะ
แต่ว่าคือไปคานครั้งนี้คนเขาก็บอกว่า เออหนูดูสวยเออ
เออเจิดจรัสมากเออ
สวยอะไรขนาดนั้นล่ะเออ
หนูดีใจมากเลย ก็ขอบคุณมากๆเลย คือ คือเป็น เป็น เป็นโมเมนต์ที่ ที่แบบเราตื่นเต้นมากๆ แล้วก็คือด้วยเป็นความ ความเป็นแบบเทศกาลหนังเมืองคานส์ด้วย มันก็เป็นสำหรับแบบหนังอะค่ะ โดยเฉพาะ แล้วเราก็อินกับการแสดงกับวงการหนังอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่ามันภูมิใจมากๆเลย ที่ได้ไปยืนอยู่บนพรมนั้นกับดาราหลายๆคน แม้กระทั่งแบบแม่ชมเองที่แบบไปมาหลายปีมากๆ น้องเบคอะไรอย่างเงี้ยที่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้สึกว่า ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะได้ไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะได้มีภาพนั้น
อืม
เหมือนคนอื่นๆด้วยอะไรอะค่ะ
จังหวะถูกเรียกณิชา this way อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
โหสั่นค่ะ ขาสั่นมากจริงๆ เพราะว่าเหมือนเข้าไปอ่ะจริงๆพรมไม่ได้ยาวมากค่ะ
อ่าฮะ
มันมีเวลาเท่านั้นเลยที่ที่ทุกคนจะต้องเดินผ่านไปแค่นั้นอะไรเงี้ยแบบขาสั่นตัวสั่น คือหมุนทางไหนก่อนดีอะไรเงี้ย แต่ก็ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรแบบ enjoy กับ experience นี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะว่าที่เราได้ airtime ยาวนะ ยาวอยู่
ยาวมากเพราะว่ากล้องคานคือจับณิชา
Airtime ยาว ก็
เออจับแบบ
สุดๆลูกรักกล้องคาน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก เพราะจริงๆอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่า กล้องถ่ายทอดอะไรเราไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดแค่นั้นเลยอะอืม
เออ อย่างปี
ณิชาชาวเน็ตเขาคอมเมนต์ว่าเราไปคานสวยขาวสะอาดเหมือนหมดเวรหมดกรรม
โอ้โห
ไม่เอา
แรงแรง
ไม่เอาไม่ชอบคำนี้อะ <chuckles> แบบเราไม่ต้องไปพาดพิงอะไรหรอกค่ะหนูไปทำงานที่ดีแล้วออกมาดีก็ดีพอแล้วค่ะ
เออ เออ
ตอนนั้น inner ตอนใส่ชุดนั้นเดิน
อย่างอย่าง
inner เป็นแบบไหน มันต้องแบบใส่ inner ว่าไง
เออ
<sighs>
เราแบบว่า
ก็
reference ได้ดีมาก
ก็เป็นตัวเองค่ะค่อยๆ
อา
เออ
คือก็รู้สึกว่าก็ไม่ <chuckles> ไม่ได้อยากจะแบบว่าโอ้ฉันสวม character นี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แต่เราก็แค่รู้สึกว่าโอเคเราก็ก็เดินให้ดีที่สุดในฐานะที่แบบเอ่อเป็นตัวแทนของ Royal Spokesperson อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างปีนี้เองนักแสดงไทยได้มีโอกาสไปเดินที่พรมนี้เยอะมากเลยเหมือนกันในฐานะเราเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งเหมือนกันรู้สึกยังไงกับอุตสาหกรรมบันเทิงไทยที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะโหนางงามมากอะค่ะเดี๋ยวหนูรับมง <laughs>
แต่หลายคนมองถึงพลังไทยแลนด์นะสำหรับปีนี้อะคนไทยเยอะมาก
ใช่ก็รู้สึกว่า powerful มากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออขอบคุณที่ที่ที่แบบหนูเชื่อว่าการที่มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้มันเป็นแรง push กับจากหลังบ้านจากทีมหลายๆทีมที่จะ push Thailand ให้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่ทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นให้คนไทยได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นกันเยอะมากๆเลยรู้สึกว่า
เออ
เลิศค่ะ
ยังมีพลังมูเราเคยมูอะไรบ้างไหม
อ๋อไม่ได้มูเลยค่ะช่วงนี้ทำงาน <laughs>
ไม่คือคือรู้สึกว่าทิชาทิชาบอกตลอดทิชาไม่เคยมูไงเออแล้ว
เออไม่ได้ ใช่คือมีบ้างนี่เดี๋ยวว่าจะไปไหว้พระที่เชียงใหม่ค่ะแต่ว่า
ไม่เออ
ช่วงช่วงนั้นน่ะยังไม่ได้มูอะไรเลยค่ะเออ
ส่วนใหญ่ไหว้ขออะไรคะณิชา
ของานค่ะ
เรื่องเดียวเลยเหรอ
ของานของเงินมาดูแลครอบครัวให้ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มาได้อีก
ค่ะ
มาได้อีกแล้วเนี่ย
มาได้ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็มีแผนที่จะแบบไปมูบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ออมอาจจะไม่ได้ตั้งใจมูค่ะแต่ก็รู้สึกว่าแบบ
อ่าขอพร
เออได้ไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทิชา
เย้ ขอบคุณค่ะ
ณิชาถอยหลังนิดนึงได้ไหม
ขอบคุณค่ะ ได้